แล้วเริ่มต้นเช้านี้ท่านผู้ชมเราว่ากันด้วยข่าวใหญ่ของโลกครับนั่นก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วเป็นแผ่นดินไหวใหญ่ขนาดถึง เจ็ดจุดหก จุดศูนย์กลางเนี่ยก็ตื้นมากเลยลงไปใต้ดินเพียงแค่สิบกิโลเมตรเพราะฉะนั้นแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นนอกจากความเสียหายจากแผ่นดินไหวโดยตรงแล้วเดี๋ยวจะอธิบายถึง
อืม ค่ะ
อาฟเตอร์ช็อค นะ
อืม
วันเดียวนี่เกิดขึ้น แปดสิบ ครั้งอ่ะ
เยอะมาก
อ่าและยังไม่พอคลื่นสึนามิอีกฮะ
ค่ะ
มีคลื่นสึนามิที่ซัดเข้าทั้งฝั่งของญี่ปุ่น
ค่ะ
นะฮะซัดเข้าทั้งฝั่งของเกาหลีใต้เกาหลีเหนือรัสเซียเองก็มีการประกาศเตือนเรื่องของสึนามิแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องของสึนามิเองก็ไม่ได้แรงอย่างที่มีการเตือนกันตอนแรกนะฮะทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเจาะลึกรายละเอียดตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนเพราะว่ามีผู้เสียชีวิต
อืม ค่ะ อืม
แล้วมีผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พาท่านผู้ชมย้อนไปดูนาทีที่เกิดเหตุก่อนแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหก แรงขนาดไหนพาไปดูพร้อมกันครับ
うわすごいすごい。
เนี่ยฮะนี่ก็คือตัวอย่างนะบางคลิปนะที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถถ่ายเอาไว้ได้อะ
โอ้โฮ เนี่ยอย่างรถนี่เหมือนมีคนไปขย่มรถอะคุณผู้ชม มันแรงมากเลยอะค่ะ
โอ้โห คือแบบเขย่าอ่ะมันเหมือนเขย่าไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ โอ้โฮ
รถที่หนักๆอ่ะ
ใช่
คือโอ้โหสั่นหมดเลยดูสิฮะไฟเฟยอะไรที่แขวนเอาไว้บนเพดานเนี่ยแต่ด้วยความที่ประเทศญี่ปุ่นเจอกับแผ่นดินไหวแทบจะตลอดเวลาเขาก็ต้องมีการออกแบบทุกอย่างให้เตรียมพร้อมรับเอาไว้
ใช่ค่ะ พวกระบบความปลอดภัยต่างๆอืม
อ่าโครงสร้างของอาคารด้วยในการรับความเสียหายรับแรงสั่นสะเทือนนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยป่านนี้นี่เสียชีวิตอาจจะเป็นร้อยเป็นพัน
จริงค่ะ
นะฮะหรือว่าอาจจะราบเป็นหน้ากลองแล้วแต่ญี่ปุ่นเขามีระบบที่รับได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพแต่ดูสิฮะนี่ขนาดว่ามีระบบรองรับแล้วนะ
ใช่ค่ะ อืม โอ้โฮ
ยังขนาดเนี้ย
นี่ในสถานีรถไฟเปล่าคะ?
ใช่ฮะสถานีรถไฟใต้ดิน
เออ ดูป้ายสิคุณผู้ชมที่แขวนอยู่อะ โยกไปโยกมา
ใช่ฮะ
อันนี้ในบ้าน
ในบ้านของอะไรที่วางไว้กับชั้นเนี่ยถ้าไม่ยึดเอาไว้
หล่นมาหมด ค่ะ
หล่นลงมาหมด
ตกลงมาหมดเลยอะ
อ่านี่ตะกี้มีลานจอดรถมีซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมฮะข้าวของที่วางเอาไว้ก็ลงมาหมดแล้วเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นวันปีใหม่พอดี
ค่ะ อืม
หนึ่งมกราคมเวลาที่ญี่ปุ่นคือประมาณสี่โมงเศษๆ
ช่วงเย็นใช่ไหมคะ?
อ่าถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยก็จะช้ากว่าสองชั่วโมงใช่ไหมฮะประมาณสักบ่ายสองโมงเศษๆตามเวลาบ้านเรา
ค่ะ อืม
ทีนี้วันปีใหม่เนี่ยเหมือนคนไทยเลยคือด้วยความเป็นชาวพุทธ
ค่ะ
สิ่งที่คนญี่ปุ่นทำกันวันขึ้นปีใหม่คืออะไรไปวัด
ไปไหว้พระ
อ่าคือการไปไหว้พระไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรไปลั่นระฆังที่วัด
ขอพร อืม ค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยจะมีช่วงหนึ่งในคลิปจะเห็นว่ามีบรรยากาศที่วัดด้วยแล้ววัดที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นวัดเก่าแก่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่บอกอ่ะคือแต่ละที่เนี่ยที่วัดญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่มาเป็นหลายร้อยปีบางที่เป็นพันปี
ค่ะ
ดูสิฮะ
เนี่ย ๆ ๆ
เนี่ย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 เสาหินเอยอะไรเอยเนี่ย
เนี่ย ๆล้มต่อหน้าต่อตา
ล้มลงมาแล้วเขามีร้องเตือนเมื่อสักครู่แบบระวังระวังหนีหนีหนีไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยฮะคือโอ้โหมันสั่นสะเทือนแรงขนาดนี้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยแต่ละที่นะฮะคือจนถึงตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ after shock เนี่ยที่เกิดขึ้นโอ้โห after shock นี่ แปดสิบ ครั้งนะฮะ แปดสิบ ครั้งนะฮะในเวลาเพียงแค่วันเดียวอ่ะเออแล้วก็ยังไม่พอนะฮะใน after shock ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมีความแรงตั้งแต่ระดับ สามจุดหนึ่ง ไปจนถึงหกอ่ะคือบางประเทศเนี่ยนี่นี่ดูรอยแยกรอยแตกบนถนนคือความแรงระดับหกเนี่ย
อืม
บางที่ก็ถือว่าอันนี้ก็คือใหญ่แล้วนะแต่อันนี้หกนี่
ค่ะ
after shock คือ after shock ของ
เออ
เจ็ดจุดหก อีกทีหนึ่งนะฮะก็เลยไม่แปลกว่าทำไมเนี่ยเขาถึงต้องเตือนเรื่องของสึนามินะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ทางด้านของรัฐบาลญี่ปุ่นเขารับมือยังไงนะฮะคือทางด้านของหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีฮายาชิโยชิมาสะนะฮะเขามีการแถลงข่าวฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้คือยังไม่พบความเสียหายที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์คือเขาห่วงกันเยอะใช่ไหมเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กลัวจะเหมือนปี
อืม
สองพันสิบเอ็ด
เดี๋ยวซ้ำรอย
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ตอนนั้นแผ่นดินไหวแบบมหึมาขนาด
ค่ะ
เก้าจุดศูนย์ นะฮะคือหน่วยงานกำกับดูแลนิวเคลียร์ของประเทศญี่ปุ่นบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงานความผิดปกติในโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์
ค่ะ
ที่มีอยู่นะฮะประมาณสัก ห้าถึงหก แห่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานเหมือนกันว่าเกิดเพลิงไหม้หม้อแปลงไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์จิกะแต่ว่าสามารถดับได้แล้วนะฮะยืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อโรงไฟฟ้าอันนี้เป็นภาพมุมสูงนะฮะถ่ายโดยเครื่องบินแสดงให้เห็นเพลิงไหม้อีกจุดหนึ่งคือที่เมืองวาจิมะของจังหวัดอิชิคาวะหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงคือจุดที่เรียกว่าได้รับผลกระทบแรงที่สุดเลยจากแผ่นดินไหวนะฮะก็คือเมืองอิชิคาวะนี่แหละนะฮะทีนี้ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตท่านผู้ชมฮะคือหน่วยงานท้องถิ่นของญี่ปุ่นเนี่ยออกมายืนยันอย่างนี้นะฮะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสี่ราย จากเหตุแผ่นดินไหวนะฮะโดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะเนื่องจากแผ่นดินไหวอีกสองรายทีนี้ในจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยมีรายงานแบบนี้ฮะว่าบางรายเสียชีวิตเนื่องจากอาการหัวใจวายฮะ มีอาการหัวใจวายนะครับก็เลยทำให้เสียชีวิตไปสองรายด้วยกันนะครับขณะเดียวกัน คือ ทางด้านของคนที่ต้องอพยพนะฮะออกจากบ้านเรือนเนี่ย ตอนนี้อย่างน้อย ห้าหมื่นหนึ่งพัน รายนะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน
อืม
คนนะ
เยอะเลยค่ะ
แล้วตอนนี้อากาศที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงหนาวเย็นบางที่เนี่ยมีหิมะตกเลยนะฮะแล้วก็คือแน่นอนอ่ะไม่มีไฟฟ้าใช้
ค่ะ
นะฮะก็คือต้องไปอพยพไปอยู่ตามแบบจุดอพยพก่อนเนี่ย การใช้ชีวิตก็ไม่สะดวกสบายแล้วก็อย่างน้อย ต้อง เฝ้าระวัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ค่ะ
อ่าคือตอนนี้อาจจะมี อาฟเตอร์ช็อค เกิดขึ้นอยู่เนืองๆความแรงอาจจะลดต่ำลงมาการประกาศเตือนภัยสึนามิอาจจะไม่แรงเท่าตอนแรกแต่ต้องเฝ้าระวังฮะเฝ้าระวังเป็นเวลาสามวันน่ะก็คือเจ็ดสิบสองชั่วโมงนับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวคือจาก ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนที่ต้องอพยพนะฮะมี สามหมื่นสามพันห้าร้อย ครัวเรือนน่ะที่เขาไม่มีไฟฟ้าใช้บริการโทรคมนาคมนะฮะ
ค่ะ
ทั้งโทรศัพท์ทั้งอินเทอร์เน็ตเนี่ยเห็นว่าเมืองอิชิกาวะแล้วก็นิงาตะนี่หยุดชะงักนะฮะสายการบิน เอ เอ็น เอ ของญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องบินที่ไปยังสนามบินในโทยามะแล้วก็อิชิคาวะเดินทางกลับนะฮะแล้วก็ Japan Airlines เองก็ประกาศยกเลิกบริการส่วนใหญ่ไปยังภูมิภาคนิงาตะแล้วก็อิชิกาวะนะครับสนามบินแห่งหนึ่งของอิชิกาวะก็ถูกปิดด้วยนะฮะ